เมื่อก่อนที่ทำไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้พิจารณาอย่างถ่องแท้ คือไม่ได้เอาสติ มากำกับควบคู่กับดวงจิต หรืออาจจะมีสติแต่ดวงจิตไม่ได้เอามาควบคู่ ทีนี้พอเอาดวงจิตกับสติมาคู่กัน เหมือนกับ เชือก ที่ผูกคอวัวไว้ เหมือนกับเชือกที่ผูกคอ ลูกวัวไว้ คือผูกไว้แล้วก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็อยู่ด้วยกัน สติกับดวงจิต ก็จะเป็นแบบนั้น คือเอามาจับอยู่ตรงปลายจมูกของเรา เอาสติมาจับความระลึกได้ มาจับอยู่ตรงปลายจมูกเนี่ย แล้วก็เห็นลมที่เข้าออก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก คือมันเห็นแจ่มแจ้งว่า ถ้าลมหายใจ เข้าและไม่ออกก็ตาย ถ้าลมหายใจออกไม่เข้าก็ตาย ดวงจิต ที่มีความวิตกกังวล เรื่องความตายเนี่ย มันเหมือนกับ พอเอาคำนี้มาขู่ ดวงจิต เอาคำว่าหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตาย ช่วงวินาทีของการหายใจ ช่วงวินาทีของลมที่หายใจเข้าไป คือความเป็นความตาย